ยินดีต้อนรับกลับสู่ RAH Auto Garage ที่ซึ่งความเร็วคือชีวิตและเครื่องยนต์ผู้แทนคำพูดทั้งหมด วันนี้เราไม่ได้แค่รีวิวรถแต่เรากำลังเปิดผ้าคลุมของสัตว์ร้ายที่ไม่ได้แค่ วิ่ง บนถนนแต่มัน พุ่ง เหมือนขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกรถคันนี้ดุดันเฉียบคมและถูกออกแบบอย่างแม่นยำราวกับว่าไม่ใช่ยานพาหนะบนท้องถนน แต่เป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ถูกปลอมตัวให้ถูกกฎหมาย วิ่งได้จริงเตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่ไม่ใช่แค่การรีวิวธรรมดา แต่นี่คือการพาคุณดำดิ่งสู่ความตื่นเต้นของอะดรีนาลีนสายพันแรง ทันทีที่คุณเห็นรถคันนี้คุณก็รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ของเล่นดีไซน์ธรรมดา ภายนอกของมันคือบทเรียนชั้นยอดขององค์การออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ทุกเส้นทุกมุมทุกตารางมิลลิเมตรบนตัวถังถูกออกแบบเพื่อความเร็วและการไหลเวียนของอากาศ ด้านหน้าของรถดูราวกับถูกแกะสลักโดยลมที่พุ่งผ่านโค้งสนามไฟฟ้า ไฟหน้าเลดที่บางเฉียบราวกับดาบซามูไรกระจังหน้าสีดำล้วนที่ดูดอากาศเหมือนเครื่องยนต์หลังเผาไหม้ พร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่ที่ทำให้ด้านหน้ารถดูเหมือนเครื่องบินรบบนล้อ สีตัวถังไม่ว่าจะเป็นเทา matte Stealth Black หรือเงินเงาแบบ liquid ก็สะท้อนแดดระยิบระยับราวกับโลหะอากาศยาน ฝากระโปรงหน้าของมันไม่ได้มีไว้แค่โชว์เท่ เพราะข้างใต้ซ่อน หัวใจ ที่คำรามอย่างดุเดือดก่อนเราจะเปิดดูข้างในขอให้คุณสังเกตรายละเอียดรอบตัวมันให้ดี ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วดีไซน์เหมือนใบพัดของเจ็ตที่ดูเหมือนหมุนอยู่แม้ขณะจอดนิ่ง ตัวถังเตี้ยติดพื้นสเก็ตข้างคาร์บอนไฟเบอร์ diffuser ด้านหลังที่ช่วยเสริมแรงกด และสปอยเลอร์หลังแบบ active ที่ยกตัวขึ้นเมื่อคุณทะยานเกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ถ้าคันนี้มีปีกแล้วก็มันคงบินได้แน่นอน แต่เหมือนกับขีปนาวุธที่ความเร็วขึ้นอยู่กับระบบขับเคลื่อน รถคันนี้ก็ซ่อนพลังที่แท้จริงไว้ใต้ฝากระโปรง กับเครื่องยนต์ วี แปด เทอร์โบคู่ให้พละกำลังสูงถึง เจ็ดร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิด แปดร้อย นิวตันเมตร การเร่งความเร็วนั้นไม่ใช่แค่เร็ว แต่มันคือ จุดระเบิด จาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาเพียง สามจุดหนึ่ง วินาทีมันไม่ได้ออกตัวแต่มัน หลุดพ้น ออกจากแรงโน้มถ่วงแรงบิดมาไวเหมือนโดนเตะด้วยจรวด และเสียงท่อไอเสีย ราวกับซิมโฟนีแห่งความเกรี้ยวกราด ดิบแรงและก้องกังวานในอุโมงค์เหมือนเสียงบูมของโซนิก จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ แปด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้แม่นยำระดับลำกล้องปืนใหญ่ คุณจะได้สัมผัสสมรรถนะที่ไม่ใช่แค่เร็ว แต่โหดแบบต่อเนื่องการเข้าโค้งคมราวมีใบมีดขอบคุณระบบโช้คอัพปรับไฟฟ้าจุดศูนย์ถ่วงต่ำและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบกระจายแรงบิดมันเกาะถนนเหมือนนักล่าที่กำลังพุ่งใส่เหยื่อ พุ่งเป้าด้วยความมั่นคงราวกับขีปนาวุธที่ล็อกเป้าเรียบร้อยแล้ว พวงมาลัยให้ความรู้สึกแน่นฉับไวและสื่อสารกับมือคุณราวกับมีชีวิต นี่ไม่ใช่แค่การขับรถแต่มันคือสงคราม แต่เมื่อคุณถอนเท้าออกจากคันเร่ง มันกลับแปรเปลี่ยนเป็นสุภาพบุรุษผู้สงบ ขับเนียนเงียบและสบายอย่างน่าประหลาดและนี่คือจุดที่เราจะพาคุณเข้าสู่ห้องนักบิน ภายในที่ไม่ได้แค่สวยแต่มันคือการออกแบบเพื่อ พาเราเข้าสู่ภารกิจ เบาะ bucket seat ทรงสปอร์ตโอบกระชับกับสรีระ หุ้มด้วยอัลคันทาร่าและหนังแท้เดินด้ายตัดสีแบบรถแข่ง พวงมาลัยท้ายตัดลายคาร์บอนไฟเบอร์ พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่คลิกอย่างมั่นใจเหมือนการลั่นไก หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลไม่ใช่แค่หน้าจอ แต่มันคือศูนย์ควบคุมแบบเต็มสเกล กราฟิกชัดเจนปรับแต่งได้ตามใจพร้อมมาตรวัดแรง G ที่ย้ำเตือนคุณว่าคุณไม่ได้แค่ขับ คุณกำลังปล่อยจรวดหน้าจอกลางระบบอินโฟเทนเมนต์ลื่นไหล ใช้งานง่ายฟีเจอร์ครบไม่ว่าจะเป็นนำทาง telemetric แบบเรียลไทม์มาตรวัดสมรรถนะและโหมด track ที่เปิดระบบ Launch Control กับวาล์วไอเสียแบบจัดเต็ม วัสดุภายในทั้งหมดคือระดับพรีเมียม ทั้งแดชบอร์ดนุ่มมือวัสดุอลูมิเนียมตัดเลเซอร์และการตกแต่งที่ประณีตทุกตารางนิ้ว แสงไฟ ambient light ภายในกระพริบเบาๆตามรอบเครื่องยนต์ราวกับว่าคุณอยู่ในห้องนักบินของยานอวกาศ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบสองโซนลำโพงพรีเมียมรอบทิศทางและแท่นชาร์จไร้สายทำให้คุณรู้สึกได้ว่าถึงแม้คันนี้จะถูกสร้างมาเพื่อสู้ แต่มันก็ยังหรูหราแบบไร้เงื่อนไข ในเรื่องขององค์การใช้งานจริงอย่าแปลกใจเพราะแม้แต่ขีปนาวุธก็ยังต้องมีช่องเก็บสัมภาระ และคันนี้ก็มีพื้นที่ท้ายรถพอสำหรับกระเป๋าเดินทางหรือหมวกกันน็อกสองใบส่วนเบาะหลัง มีอยู่แต่เหมาะกับสัมภาระหรือคนตัวเล็กๆมากกว่าด้วยความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ส่วนเรื่องอัตราสิ้นเปลือง อย่าถามเลย เพราะนี่ไม่ใช่รถที่วัดด้วยกิโลเมตรต่อลิตร แต่วัดด้วยรอยยิ้มต่อลิตร และคันนี้แจกยิ้มได้ระดับเมกะตัน ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มมีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองเลนเบรกอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เซ็นเซอร์จุดบอดและหน้าจอ เอช ยู ดี ที่ฉายความเร็วและแผนที่บนกระจกหน้าโดยตรง เพราะขับเร็วระดับ สามร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง การละสายตาแม้เสี้ยววินาทีก็อาจเป็นจุดจบได้ กล้องรอบคันและเซ็นเซอร์เหมือนเรดาร์รอบตัว ทำให้การขับในเมืองแคบๆหรือถอยจอดก็ไม่ต่างอะไรจากภารกิจลับที่ผ่านฉลุย สุดท้าย คำถามคือ คุณจะเอาขีปนาวุธคันนี้กลับบ้านได้หรือไม่ ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านบาท หรือราว หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ และถ้าคุณใส่แพ็กเกจสมรรถนะอัปเกรดคาร์บอนไฟเบอร์หรือของแต่งสนามเต็มรูปแบบราคาสามารถแตะระดับ สองแสน ดอลลาร์ได้แบบไม่กระพริบตาแต่นั่นแหละ คุณไม่ได้แค่ซื้อรถแต่คุณกำลังซื้อเทคโนโลยีวิศวกรรมศิลปะและความบ้าอันงดงามของเครื่องยนต์ สำหรับใครที่ต้องการมากกว่าการเดินทาง ผู้ที่อยากได้รถที่ทำให้หัวใจเต้นแรงก่อนกดปุ่มสตาร์ท คันนี้คือคำตอบมันคือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์สามารถสร้างสิ่งที่เกินขีดจำกัดได้จริง นี่ไม่ใช่รถสำหรับทุกคนแต่มันคือรถสำหรับคนที่พร้อมจะทะยาน ทุกไฟแดงคือฐานปล่อยจรวดทุกอุโมงค์คือห้องเสียงสะท้อนและทุกครั้งที่คุณหมุนกุญแจ มันคือเหตุการณ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักซิ่งคนรักดีไซน์นักสะสมหรือคนที่แค่ต้องการมีจรวดบนท้องถนน คันนี้ตอบโจทย์คุณทุกด้านมันคือความสมดุลระหว่างพลังความแม่นยำและความดุดันในร่างรถยนต์ถ้าแอร์บทโมบิและมีอยู่จริง ก็คงใกล้เคียงที่สุดก็คันนี้แหละ จบแล้วครับสำหรับรีวิววันนี้จาก RAH Auto Garage ถ้าคุณรู้สึกถึงความมันแบบสุดขีดจากรีวิวนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างว่า นี่ใช่ที่สุดของจรวดถนนสำหรับคุณหรือยัง หรือมีคันไหนที่คุณคิดว่าเร็วกว่าแรงกว่า คันนี้ จนกว่าจะพบกันใหม่ รักษาความร้อนของเครื่องไว้และฝันให้ไกลกว่าเสียง ลาก่อนจาก RAH Auto Garage